ทุกคนตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักโดนัลด์ทรัมป์นะคะแม้ว่าจะยังไม่ได้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ สี่สิบห้า อย่างเป็นทางการ แต่ดูเหมือนว่านโยบายของทรัมป์เองนะคะจะส่งผลกระทบไปแล้วทั่วโลก โดยเฉพาะนโยบายทางด้านของการค้านะคะโดยเฉพาะสินค้าที่เขาตั้งใจว่าจะผลิตในอเมริกาหรือว่า Made in the ยู เอส นะคะซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นจริงก็จะทำให้ราคาสินค้าแพงขึ้นอย่างมาก เพราะว่าต้นทุนการผลิตจากอเมริกามีราคาที่สูงมากเมื่อเทียบกับประเทศที่เป็นกำลังการผลิตหลักของโลกอย่างจีนเวียดนามและเม็กซิโกค่ะ
เว็บไซต์ Business Insider ได้ยกตัวอย่างสินค้าหลายชนิดที่จะมีราคาแพงขึ้นแน่นอน หากผลิตในสหรัฐ ตัวอย่างเช่นสินค้ายอดนิยมอย่าง iPhone ที่ทรัมป์บอกระหว่างเดินสายหาเสียงว่าจะพยายามจูงใจให้ Apple ผลิตคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์อื่นๆในสหรัฐ แทนที่จะเป็นประเทศอื่นเหมือนที่ผ่านมา ซึ่งนักวิเคราะห์ประเมินว่าหากเป็นจริง จะทำให้ราคาสมาร์ทโฟนรุ่นฮิตของ Apple มีมูลค่าสูงกว่าที่เป็นอยู่มากกว่าเท่าตัวส่วนจะแพงกว่าเดิมแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าใช้ชิ้นส่วนที่ผลิตในสหรัฐมากน้อยเพียงใด เช่นหากชิ้นส่วนทุกชิ้นต้องผลิตในสหรัฐก็จะทำให้ต้นทุนสูงขึ้น หกร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท ซึ่งอาจจะทำให้ราคาขายปลีกสูงถึง สองพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว เจ็ดหมื่น บาท แต่ถ้าใช้ชิ้นส่วนผลิตจากแหล่งอื่นๆ และนำมาประกอบเป็นสมาร์ทโฟนในสหรัฐ ก็คาดว่าต้นทุนการผลิตจะเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากปัจจุบันอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ แปดพัน บาท สินค้าอีกอย่างที่ราคาจะพุ่งขึ้นมากก็คือกางเกงยีน ที่ต้นทุนส่วนใหญ่จะอยู่ที่ค่าแรง โดยต้นทุนวัตถุดิบคือผ้าไม่ได้สูงมากนัก ซึ่งนี่ก็เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้บริษัทผลิตเสื้อผ้าย้ายฐานการผลิตไปยังประเทศที่มีค่าแรงถูกกว่า อาทิเช่น เวียดนามมีค่าแรงตกอยู่ชั่วโมงละ สองจุดห้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ แปดสิบแปด บาท ส่วนค่าแรงในบังคลาเทศอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว หกสิบสาม บาทเท่านั้น แต่ค่าแรงในสหรัฐอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งพันห้าสิบ บาท ดังนั้นหากย้ายฐานการผลิตกลับไปที่สหรัฐจริงๆ ก็ต้องเตรียมตัวจ่ายเงินค่าเสื้อผ้าราคาแพงขึ้น นอกจากเสื้อผ้าแล้วรองเท้ากีฬาก็เป็นสินค้าอีกชนิดหนึ่งที่จะมีราคาสูงขึ้นแน่ๆ โดยตอนนี้รองเท้ากีฬาที่ขายในสหรัฐเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้วนผลิตในประเทศอื่น ซึ่งหากสหรัฐยังคงร่วมวง ที พี พี หรือข้อตกลงหุ้นส่วนยุทธศาสตร์เศรษฐกิจภาคพื้นแปซิฟิกต่อไป ก็จะช่วยลดภาษีหรือยกเว้นภาษีนำเข้ารองเท้าจากเวียดนามและประเทศสมาชิก ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนรวมของรองเท้ากีฬาที่ขายในสหรัฐตามไปด้วย แต่นับถึงตอนนี้ดูเหมือนว่าว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐต้องการถอนตัวจาก ที พี พี จึงมีแนวโน้มว่าราคารองเท้ากีฬาที่ขายในสหรัฐไม่น่าจะถูกลง และอาจจะราคาแพงขึ้นอีก หากคิดจะดึงการผลิตส่วนนี้กลับมาในประเทศ อาจจะดูง่ายๆในกรณีของ New Balance ที่ผลิตรองเท้ากีฬาในสหรัฐปีละประมาณ สี่ ล้านคู่ ซึ่งโดยทั่วไปราคารองเท้ากีฬายี่ห้อนี้ตกคู่ละ หกสิบห้า ถึงสามร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองพันสามร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท แต่หากเป็นรุ่นที่ผลิตในสหรัฐจะมีราคาตั้งแต่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ถึง สามร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ ห้าพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท และนี่คือราคาที่ผู้บริโภคโดยเฉพาะชาวอเมริกันจะต้องแบกรับ หากสหรัฐเดินหน้าดึงสินค้ากลับไปผลิตในประเทศมากขึ้น Smart Biz เศรษฐกิจติดจอ รายงาน